สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวยูทูบสุผู้สุคนนะครับ แฟนคลับของบ่าวปากแปร ฝนตกพี่น้อง ฝนตกนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกมันก็เซาครึมๆ แต่ว่าคือสิบ่เซาง่ายดอก เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวยูทูบสุผู้สุคนนะครับเนาะ เอฟซีของบ่าวปากแปรทุกๆ ท่านนะครับ มาเบิ่งแหครับ มื้อนี้นั่งสานแหว่าสิเร่งให้มันแล้วเนาะครับ แหผืนที่สอง จักสิแล้วบ่แล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วฝนสาดนะครับ ฝนสาด แต่ขยับมาอยู่ข้างในพี่น้อง ปกติอยู่ฝั่งพุ้นเนาะ พี่น้องสิเห็นมุมไปทางถนน บัดนี้มันฝนมันมานะครับ ฝนตก บรรยากาศชิลๆ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณที่ใกล้เที่ยงครับ ตก แต่มันฮ้อนหลายมื้อหลายเว็นพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับ ครับ แหก็ได้นะครับ ลูกค้าสั่งมาผืนที่สองใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ปกตินี่บ่าวปากแปรนะครับ สินั่งอยู่มุมนี่นะครับ บัดนี้ได้ยับเข้ามาทางประตูเฮือนนะครับ เข้ามาทางนี้พี่น้อง เบิ่งฝนก็ตกรินๆ นะครับ บรรยากาศอยู่หน้าบ้านพี่น้อง เบิ่งขี้ฟ้าเบิ่งเมฆคือสิบ่เซาง่าย เดี๋ยวลุยกันต่อเบิ่งอีกจะวางจะข้าวพี่น้อง ย้ายหม่องปานกบพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นแนวใดฮะ ว่าสิออกไปเอาปูนมาเฮ็ดฮั้วให้เพิ่นนะครับ เพิ่นฝากไปซื้อปูน พรานสันเพิ่นฝากไปซื้อปูนอยู่ บ่ได้ไปง่ายดอก เบิ่งแหละ ฝนตกนี่ปูนคือสิเปียก สิมาเฮ็ดฮั้วให้เพิ่นครับ สถานีก็ฮ้างพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ไปไสมาไสละมื้อนี้ บ่ได้ไปเฮ็ดงานได้เป็นอาทิตย์กว่าแล้วครับ ช่างเพิ่นยังมาซ่อมบ่ทันเสร็จพี่น้อง อันนี้ว่าสิมันแล้วมื้อนี้ครับ เหลืออยู่ประมาณคืบหนึ่งนี่แหละ ศอกที่ 9 นะครับ จักสิแล้วบ่แล้ว สิเป็นครึ้มๆ จั่งใด ลมฝนอะไรก็ได้ มันเปียก มันเฮ็ดยากพี่น้อง เอา ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ให้เบิ่งสั้นๆ อัปเดตมาสิแล้วแหละ นะครับ เบิ่งบรรยากาศดินฟ้าอากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง บ่มีหยังน่าตื่นเต้นดอก ช่วงนี้บ่ทันได้ออกไปไสพุ้นละ หลังฝนพี่น้อง สิออกล่าอยู่ครับ ว่าสิได้ไปหาปลากะฝนผัดตก ว่าสิได้ไปหาหนูฝนผัดตกพี่น้อง หรือจั่งใดถ้าฝนฟ้าบ่ฮ้องมื้อแลงสิไปก้านเขียดให้พี่น้องเบิ่งซะก็บ่จักดอก เบิ่งแล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกซับทุกการติดตามพี่น้องเอ้ย ผู้ใดท่านกดติดตามเข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้บ่าวปากแปรนี่เด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งไว้นะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ